ตอนนี้เราอยู่ Sunset 22 ที่อำเภอ Sikhio นะครับ ลมเย็นอากาศดีมากครับ ที่นี่ลมแรงมากนะครับ ข้างบนก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากครับที่นี่ ห้องน้ำดี มีน้ำอุ่นนะครับกำลังทำ วันที่เรามามีลมแรงตั้งแต่เที่ยงคืนไปยันเช้าเลยนะครับ อากาศเย็น 10 องศาปลายๆนะครับ อาหารเย็นของเราเราสั่งหมูกระทะนะครับ ระหว่างรอเราก็ย่างกุ้งกินกันไปก่อน ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะครับ
ไม่ถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินเหรอ
ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ เมื่อคืนเราทนความหนาวไม่ไหวเรานอนกันประมาณเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้เช้าแล้วดูสิครับลมแรงมากนะครับ ตอนนี้ใกล้เกือบ7 โมงเช้าแล้วนะครับ ลมยังแรงมากนะ วันกลับเราหาทางกลับเป็นเส้นทางลัดนะครับ ก็เลยมาเจอเส้นทางออฟโรดนิดนึงนะ
อันนี้ก็ออกมาได้ หลุนตัวหน้าเราออกมาแล้วมาได้เลยนี่ ลงเลยลงเลย ซ้ายซ้าย ลง เออลงลงลงมาลงมา ลงลงเบาๆไปเรื่อยเบาๆเบา เบาเบา นี่ มามา
ผู้ร่วมชะตากรรม
ประมาณล้านวิวอ่ะเนี่ย
มาได้สองก็มาได้
มาได้ เขาหาคืนได้ป่าวะ เราหนาวเลย โอ้กันนะเช้าจะโดนเนี่ย แต่ว่าตรงนี้ไปได้อยู่นี่ ค่อย
พี่เล็กออกซ้ายออกซ้าย พี่เล็กไปทางนู้น
รถไอ้เพชรจะมาได้เหรอ
นั่นน่ะดิ แย่แล้ว ได้พี่เล็กลงมา
ลงเลนนี้เหรอ
ได้มาลงมา ค่อยๆลงมาพี่เล็กตรงตรงมาตรงมา ไปค่ะ ได้ มา ค่อยๆมา ไปเลยเลนนี้เลย ซ้ายนะชิดซ้ายไว้พี่เล็ก ใครพามาวะ <laughs> บ้าบอ
พี่ก็ว่าอยู่
หนูบอกแล้วว่ามันทางมันไม่ดีไม่เชื่อ
ยอมไปติดรถดีกว่ามั้ง
เออ
ไม่สงสารรถไอ้เพชรไง
กลับตัวก็ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
จะมายังไงวะเนี่ย
ขากลับเราผ่านทางเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้เรามาเจอพี่ด้วนเล่นน้ำอยู่อ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ
ระวังนะระวัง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 
คนมุงดูกันเต็มเลยครับยิ่งกว่าดารา
โอ้คนดูด้วย
คือเล่นน้ำนานมากนะครับ
ใช่ไหม คนดู เขามีเจ้าที่คอย
เหมือนน้องมีความสุขมาก
กันไว้อยู่ ใช่ ช้างเล่นน้ำ
น้ำเข้าหูช้างมันสะบัด
อืม โอ้อ้วนจังเลย ตัวอ้วนไม่สมบูรณ์มากเลยดูดิ
อันนี้ดูแบบไม่มีแสงเลย ต้องแสงดูดิ
อ่างเก็บน้ำสายซอ กับน้องช้าง
ดีได้สิ ดำน้ำจริงๆดำน้ำ
โอ้พ่นน้ำแล้ว
ถ้าเราไปฝั่งนู้นน่ะจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ตัวใหญ่มาก
นั่งคู
ตรงกลางงวงมันเป็นแผล ดาราท่านหนึ่ง <laughs> ว้า ดารา
ตอนนี้พี่ด้วนเราก็เริ่มขึ้นมา จากน้ำแล้วนะครับ